วันนี้เวลา 13:55 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายจรัลธาดา กรรณสูต องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ในการมอบรางวัลเทพทองประจำปี 2566 ซึ่งสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้น เพื่อเชิดชูเกียรติองค์กรดีเด่น ทั้งภาครัฐและเอกชน ผู้มีส่วนสนับสนุนให้บุคลากร ในวงการวิทยุโทรทัศน์ และสื่อออนไลน์ ผลิตผลงานที่ดีมีคุณภาพ ให้ประโยชน์ทั้งด้านการศึกษา การปกครอง สิ่งแวดล้อม และความบันเทิง ตลอดจนบุคคลดีเด่น ด้านวิทยุและโทรทัศน์ ถือเป็นแบบอย่างที่ดีของต่อเยาวชนของชาติ และเป็นการส่งเสริมการใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องชัดเจน สำหรับรางวัลเทพทองประจำปี 2566 จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 22 มีองค์กรและบุคคลที่ส่งเสริมกิจกรรม สร้างสรรค์ต่อสังคมและประเทศชาติ ได้รับรางวัลเทพทองประเภทต่างๆ รวม 53 รางวัล ประกอบด้วย ประเภทองค์กรดีเด่น 19 รางวัล อาทิ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดยโสธร และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคกลาง จังหวัดปทุมธานี ประเภทบุคคลดีเด่นด้านโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ 11 รางวัล ประเภทบุคคลดีเด่นด้านวิทยุกระจายเสียง 9 รางวัล อาทินางสาวนิริศราพิมทา นักสื่อสารมวลชนชำนาญการ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดยโสธร นางสาวกรกนกยิบพิกุล นักสื่อสารมวลชนชำนาญการ และหัวหน้าฝ่ายรายการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคกลาง และนายภูสิทธิ์ ธวัชวิเชียร นักพากย์เสียง และนักจัดรายการวิทยุ รายการคุยข่าวเล่าเรื่อง FM 93.5 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และประเภทบุคคลผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานมอบรางวัลเทพทอง รับโล่เกียรติยศ 14 รางวัล ทั้งนี้สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดให้มีการมอบรางวัลเทพทองมาตั้งแต่ปี 2540 ซึ่งในแต่ละครั้งจะมีการคัดเลือกผู้ทรงคุณวุฒิจากสาขาต่างๆ มาร่วมเป็นคณะกรรมการ เพื่อพิจารณามอบรางวัลให้แก่องค์กรและบุคลากรที่มีความเหมาะสม จากการส่งเสริมการผลิตการจัดรายการที่มีมาตรฐาน ทั้งการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม การใช้ภาษาอันดีงามของไทย และตระหนักถึงความมั่นคงของสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์